อันนี้มันแข็งว่ะ
ใช่
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย อะไรมาส่งมือ
เอาถ้วยนั้นดีไหม
มาทำอะไรครับ
คนสั่งเนื้อไหมครับ
ผมกำลังดินเนอร์อยู่
ห้ามนัดเจอนะครับ
ผมกำลังดินเนอร์กันอยู่สองคนครับ คุณ
มีคนสั่งเนื้อไหมพี่
ไม่ต้องมาครับไม่ต้องมาผมดินเนอร์กันอยู่สองคนครับ
ผมมีคนสั่งเนื้อครับ
เนื้อสะดุ้งอ่ะตรงนี้
คุณผู้หญิงสั่งเนื้อเหรอครับ
ใครคือคุณผู้หญิงครับ
คุณผู้หญิงสั่งเนื้อเหรอครับ
ใครคือคุณผู้หญิงครับ
คุณผู้หญิงสั่งเนื้อเหรอครับ
ใครคือคุณผู้หญิงครับ
ไป
เฮ้ย เขากำลังดินเนอร์กันอยู่
340อะไร
เฮ้ย
ไม่ได้
รู้
ผักกินมัน
อ้าว นี่คุณจะมายกโทรศัพท์ไลฟ์สดไม่ได้นะ หรือเขาไลฟ์ตั้งนานแล้ว
ฮะ
อะไรตั้งนานแล้ว เขาอะไรตั้งนานแล้ว
เห็นยัง
ใช่ไหม ไม่ลงหรอก